สวัสดีครับวัยรุ่นในคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่จะมารีวิวเจ้าไรคาเงะนะครับผมไรคาเงะเนี่ยที่อยู่บนไหล่ของพี่นะครับตัวละครตัวนี้เนี่ยรู้สึกว่ามันจะหาได้จากแคปซูลเนาะก็ Star Pass เรานะครับผมมันจะมีแจกแคปซูลพวกเนี้ยที่มันเขียนว่าเชฟใช่ปะเชฟแคปซูลนะครับเนี่ยเชฟแคปซูลอยู่ไหนวะเนี่ยเชฟแคปซูลนะครับเนี่ยมันจะมีโอกาสได้อยู่ที่แบบน้อยมากๆเลยนะ ศูนย์จุดสี่ หรือ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับพี่ไม่แน่ใจแล้วก็ไอ้แคปซูลตัวเนี้ยพี่ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะแคปซูลตัวนี้มันเป็น skin นะน่าจะไม่ใช่นะครับน่าจะต้องเป็นตัวเจ้าเชฟแคปซูลนะครับหรือว่าจะเป็นแคปซูลแบบที่เราเติมเงินเนาะอยู่ไหนวะเนี่ยนะครับเนี่ยแคปซูลตรงนี้นะพี่ไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะได้หรือเปล่านะแคปซูลที่เติมเงินตรงนี้ ใครมีข้อมูลหรือว่าเคยเปิดได้ก็สามารถแจ้งเพื่อนๆได้นะครับส่วนตัวนะครับพี่ซื้อมาในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับตัวนี้นะก็พี่ไม่ขออนุญาตทำเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับพี่จะขอรีวิวแค่เวลหนึ่งนะครับผมเผื่อว่ามันเสียราคาเนาะแต่ว่าพี่ก็ไม่ได้มีแผนว่าจะขายอะไรหรอกนะเออทีนี้นะครับในการรีวิวเนี่ยพี่จะรีวิวเป็น blessing นะครับแล้วก็แอนิเมชันรูปแบบการโจมตีนะครับให้ดูเนาะโอเคอันดับแรกนะครับผมอยู่บนไหล่ของเรานะครับผมมันก็จะเป็นประมาณนี้นะไหล่คางเงี้ยนะครับอยู่บนไหล่ก็จะเป็นเท่ดีนะครับทีนี้นะครับ อ่ะตัวละครนี้นะครับผมเป็นคุณสมบัติเวลหนึ่งนะครับเวลหนึ่งนะครับตัวละครมันชื่อ วาย อี นะครับเป็นท่าสายฟ้านะครับมี blessing นะครับแล้วก็ติด stun ด้วยนะก็คือจะ stun สองวิ stun ศัตรูสองวิทุกๆสิบวินะครับประมาณนี้ค่า cost อยู่ที่ห้าร้อยแล้วก็สามารถ evo ได้แต่ว่าตัว evo ก็หายากเหมือนกันนะครับเพราะว่าต้องใช้ Killer B Killer B Killer B ก็หาจากแคปซูลเหมือนกันแล้วแม่งหาโคตรยากนะครับเออพี่ก็คงไม่แนะนำ evo เท่าไหร่นะครับยากเออโอเคมาทีนี้นะครับเวลหนึ่งนะครับ damage มันอยู่ที่ สามพัน นะครับแล้วก็ cooldown เนี่ยครับอยู่ที่หกวิโจมตีเนาะระยะหกสิบนะครับแล้วก็ attack ขึ้นไหล สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีสาม category นะครับแต่พี่ใส่ blessing ให้ดูนะครับอันดับแรกหลายๆคนน่าจะอยากดู blessing กันครับบางทีก็มีหลายๆคนนะถามพี่ว่า blessing นี้มันคืออะไรนะครับนะพี่ใส่ให้ดูวันนี้เลยแล้วกันเขาเรียกว่าอะไรพี่ทำคลิปให้ดูวันนี้เลยแล้วกันนะครับผมว่ามันคือ blessing นี้เนาะอ่ะมันเป็น blessing ตัวนี้นะครับโอเคทีนี้นะครับผม ถ้าเกิดว่ามันเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าพี่คิดว่า damage มันน่าจะอยู่ที่ประมาณ แปดพัน เก้าพัน นะคิดว่านะไม่น่าเกิน หมื่น อ่ะถ้าเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันใน training mode นะครับผมพี่โอเคตอนนี้เราก็อยู่กันใน training mode นะครับผมพี่ได้ทำการ spawn มอนออกมานะครับเลือดของมอนที่ spawn ออกมาอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น นะโอเคมาค่าวางห้าร้อยนะครับ โอ้ระยะใช้ได้นะครับระยะหกสิบเอ้ยเสียงแอนิเมชันยิ่งใหญ่ไปไหนเนี่ย <laughs> เสียงแอนิเมชันดีด้วยนะ อ่าคือเหมือนว่า key หลักของเอฟเฟกจะเป็นเหมือนสายฟ้านะครับวัยรุ่นนะ ดูนะดูนะ อ่าเป็นการพุ่งมาโจมตีนะครับเป็นการพุ่งมาโจมตีนะเพราะว่าในในการ์ตูนเนี่ยมันจะใช้ความเร็วมากนะตัวเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะตัวมันรีดจักระและเร่งความเร็วได้มากนะตัวเนี้ยเออ โอเคอัพขั้นที่หนึ่งนะครับ damage จะเป็น หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย ใช้เงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน เลยเหรอจัดไปนะครับ ก็ยังเป็นรูปแบบก็ยังคงเป็น circle เหมือนเดิมนะครับอัพขั้นที่สองนะครับ damage จะเป็น สี่ห มื่นสามพันเจ็ดร้อย ใช้เงิน สองหมื่น นะครับ อ่ะจัดไปนะครับ ต่อไปนะครับ อัพขั้นที่สามเนี่ย damage จะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นแปดพันสองร้อย ใช้เงิน สองหมื่นห้าพัน นะครับ ต่อไปนะครับ ขั้นที่สี่นะครับ damage เราจะเป็น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน ระยะเพิ่มมาเป็น เก้าสิบ แอนิเมชันใหม่นะครับ Thunder Dash นะครับ ใช้เงิน สามหมื่น นะครับ จัดไป อ่ะ มาดู Thunder Dash กัน เอ้า ตายแล้วนี่หว่า อ่ะ ทำไรอ่ะ อ๋อ เป็นการพุ่งไปต่อยครับ แล้วก็ อุ้ย พุ่งไปต่อยแล้วมันกลับมาด้วยความเร็วด้วยนะ อ่ะ แล้วมันก็กลับมา เอ้ย โคตรเฟี้ยว แอนิเมชันโคตรเฟี้ยวอ่ะ เย็ดเค ตึงจัด ตึงจัดวะ เป็นไง เป็นไง ใช้ได้วะ ใช้ได้วะ โอเค ตัวละครนี้นะครับผม เมื่อเราอัพตันแล้วเนี่ย ตอนนี้นะครับ เมื่อเราอัพ max แล้วใช่ไหม damage มันจะอยู่ที่แสนแปดใช่ปะ ถ้าเกิดเวลร้อยเจ็ดสิบห้าน่าจะสองแสนไม่น่าเกินสามแสนไหมเออ ถ้าเวลร้อยเจ็ดสิบห้านะ คิดว่าน่าจะไม่เกินสามแสนนะครับ ตัวละครตัวนี้เนี่ยมันมันจะวางได้แปดตัวอยู่แล้วนะครับ อ่ะ โอเค มันวางเพิ่มได้นะครับ พี่ไม่ต้องวางให้ดูหรอก มันถูกนะหนึ่งตัวเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่น นะครับ เดี๋ยวเราเอาอุราฮาระมา buff เวลหนึ่งเล่นๆกันนะครับ อุราฮาระ buff เวลหนึ่งเวลหนึ่งนะฮะ อ่ะ เมื่อ buff แล้วนะครับ damage จะอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นสี่พัน เนาะ ระยะเพิ่มหนึ่งร้อยแปดนะครับ cooldown อยู่ที่หกวิเหมือนเดิมนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะ ส่วนตัวแล้วตัวนี้มีอะไรที่สวยก็น่าจะเป็นเบสซิ่ง แอนิเมชันก็สวยนะ เนี่ย เนี่ยแล้วมันวิ่งกลับมาที่เดิมอ่ะ สวยอ่ะ แล้วเวลาเราเดินนะครับ ทุกคนสังเกตเห็นปะมันจะเป็นเหมือนแบบมีสายฟ้าแบบเนี้ย เวลาเราเดินนะ สวยสวยใช้ได้ใช้ได้ ก็ตัวละครนี้ก็หายากนะครับ หายากหายาก พี่ไม่รู้ว่าเอ่อคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาขายกันหรือว่าเขาเก็บไว้นะ เออเผื่อในอนาคตจะมีราคาก็ได้นะ แต่ว่า ส่วนตัวแล้วคะแนนเต็มสิบของเบสซิ่งพี่ก็ให้สิบเลยนะ พี่ชอบอ่ะ เออ สวยสวยใช้ได้ใช้ได้ โอเค ยังไงเนี่ย คลิปนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผม อย่าลืมกดไลค์นะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย